สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนยำหนัง วันนี้ผมมีหนังมาสปอยเรื่อง Bullet Train ระห่ำด่วนขบวนฆ่าหนังเริ่มที่ยูอิจิคิมุระกำลังเฝ้าลูกชายของเขาวาตารุที่เพิ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งยูอิจินั้นเครียดแค้นคนที่ทำร้ายลูกชายของเขาให้อยู่ในสภาพนี้เป็นอย่างมากไม่นานนักพ่อของยูอิจิก็เข้ามาถามถึงอาการของหลานชายซึ่งยูอิจิก็ตอบว่ายังไม่ดีขึ้นเลยพ่อของยูอิจิเลยต่อว่าเขาว่าในตอนนั้นยูอิจิไปอยู่ที่ไหนพร้อมทั้งเดาว่าเหตุการณ์ที่วาตารุตกจากดาดฟ้าตึกอาจเป็นอุบัติเหตุก็ได้ตัดมาที่เมืองโตเกียวชายคนหนึ่งกำลังคุยสายกับมาเรียเพื่อรับงานหลังจากที่เขาเพิ่งผ่านการบำบัดมาโดยที่เขาได้รับชื่อรหัสว่าเต่าทองในระหว่างทางที่เต่าทองเดินทางไปสถานีรถไฟเขาก็ได้เจอกับยูอิจิโดยบังเอิญแต่ทั้งสองก็ไม่ได้มีอะไรกันมากงานที่เต่าทองได้รับจริงๆแล้วมันเป็นงานของชายอีกคนที่ชื่อคาเวอร์ซึ่งในตอนนี้คาเวอร์ดันป่วยเป็นโรคกระเพาะเลยต้องให้เต่าทองมาทำแทนหลังจากรับงานมาแล้วเต่าทองก็มาเตรียมอุปกรณ์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือยานอนหลับส่วนปืนเต่าทองเลือกที่จะไม่เอาไปด้วยเมื่อเตรียมของเสร็จเขาก็รีบวิ่งขึ้นไปบนรถไฟในทันทีทางด้านยูจิเองก็ขึ้นมาบนรถไฟเช่นกันซึ่งเขาก็เดินไปชนกับพนักงานขายของบนรถไฟทำให้เราได้เจอกับมะนาวและส้มเขียวหวานสองฝาแฝดนักฆ่าที่กำลังคุยกันส่วนเต่าทองก็เริ่มงานของเขานั่นคือตามหากระเป๋าเอกสารสีเงินที่มีสติ๊กเกอร์รูปรถไฟแปะอยู่เมื่อได้มันมาก็ให้รีบนำลงจากรถไฟในทันทีเหตุผลที่ยูอิจิมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าเขาได้รับข้อความจากใครบางคนให้มาเจอกับคนที่ผลักวัตรุตกจากดาดฟ้ายูอิจิเลยจะมาฆ่ามันแต่พอเจอตัวกลับกลายเป็นเด็กสาวหน้าตาใสซื่อยูอิจิเลยไม่ทำร้ายเธอแต่เด็กสาวคนนั้นก็ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตเขาจนสลบไปซึ่งจริงๆแล้วเด็กสาวคนนั้นคือคนที่ผลักวัตรุลูกของยูอิจิตกจากดาดฟ้าด้านเต่าทองก็เดินหากระเป๋ามาเรื่อยๆจนในที่สุดก็มาเจออยู่ในโบกี้ที่พวกมะนาวกับส้มเขียวหวานนั่งอยู่ซึ่งในตอนนี้สองพี่น้องกำลังเถียงกันแต่แล้วอยู่ๆผู้ชายที่นั่งข้างๆก็ตื่นขึ้นซึ่งชายคนนั้นก็บอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยมะนาวกับส้มเขียวหวานเลยย้ายมานั่งกับชายคนนั้นพร้อมทั้งบอกว่าพ่อของชายคนนั้นส่งทั้งสองมาช่วยเขาและต้องไปส่งชายคนนั้นให้ถึงมือพ่อเขาอีกด้วยจากนั้นส้มเขียวหวานก็เล่าว่าเขากับมะนาวฆ่าพวกแก๊งอั้งยี่ที่จับตัวชายคนนั้นไปเรียกค่าไถ่กว่า17ศพก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ซึ่งพ่อของชายคนนั้นคือมัจจุราชขาวหัวหน้าแก๊งยากุซ่าที่โคตรโหดในแถบนี้และงานของส้มเขียวหวานกับมะนาวยังมีอีกอย่างนั่นคือต้องเอากระเป๋าที่ชิงมาได้ไปส่งพร้อมตัวลูกชายของมัจจุราชขาวถึงจะเสร็จงานส้มเขียวหวานเลยบอกให้มะนาวไปเอากระเป๋าเอกสารนั่นมาแต่แล้วทั้งสองก็เจอปัญหานั่นคือกระเป๋าหายไปแล้วซึ่งกระเป๋านั่นมันอยู่กับเต่าทองที่กำลังรีบเดินไปที่ประตูเพื่อลงจากรถไฟแต่แล้วก็มีชายเม็กซิกันคนหนึ่งยืนขวางประตูอยู่ทันทีที่ประตูเปิดออกชายคนนั้นก็ซัดหน้าเต่าทองในทันที ด้านยูอิจิที่เพิ่งได้สติ เด็กสาวคนนั้นก็บอกเขาว่าให้เรียกเธอว่า The Prince พร้อมทั้งทำอะไรบางอย่างกับปืนของยูอิจิก่อนที่จะแก้มัดให้เขา ทันทีที่ได้โอกาสยูอิจิก็รีบคว้าปืนหวังจะยิง The Prince แต่เธอก็โทรหาลูกน้องที่อยู่โรงพยาบาลที่วัตรุรักษาตัวอยู่ ว่าถ้าเธอไม่รับสายให้ฆ่าเด็กซะ เมื่อยูอิจิได้รู้เรื่องก็ไม่กล้าทำอะไร The Prince ด้านมะนาวกับส้มเขียวหวานก็มาคุยกันว่าจะเอายังไงต่อหลังจากที่ทำกระเป๋าหายไป ส้มเขียวหวานเลยเล่าเรื่องราวของมัจจุราชขาวในอดีต ว่าในตอนที่เจ้านั่นขอเข้าแก๊งยากุซ่าของมินิกิชิ และไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็ตั้งแก๊งขึ้นมาอีกแก๊ง แถมยังหักหลังมินิกิชิ และฆ่าล้างบางพวกเขาทำให้มัจจุราชขาวกลายเป็นผู้นำแก๊งที่โคตรโหด และเมื่อไม่นานมานี้เมียสุดที่รักของมัจจุราชขาวดันมาตายเพราะอุบัติเหตุ ซึ่งเขาเหลือลูกชายเพียงคนเดียว แน่นอนว่าตอนนี้มะนาวกับส้มเขียวหวานงานเข้าแบบสุดๆ ด้าน The Prince ก็เล่าเรื่องของเธอว่าเธอมีปมที่เกิดมาเป็นลูกสาว เพราะพ่อของเธอต้องการลูกชายมากกว่าจนไม่สนใจเธอ The Prince เลยต้องการให้ยูอิจิไปฆ่าพ่อของเธอ นั่นคือมัจจุราชขาว เพราะเธอรู้ดีว่ายูอิจิเคยทำงานไปส่งกระเป๋าให้กับคนของมัจจุราชขาว ยูอิจิที่รู้ดีว่าไม่มีปัญญาไปฆ่าเจ้านั่นเลยตอบไปว่า
แล้วคนอย่างกูจะเอาอะไรไปฆ่าไอ้มัจจุราชขาว
The Prince ก็ไม่ตอบเขาพอยังไม่ถึงเวลาแถมยังบอกให้ยูอิจิผ่อนคลายเข้าไว้ ด้านมะนาวก็เสนอว่าต้องหากระเป๋าให้เจอก่อนถึงที่หมาย ทั้งสองเลยตกลงกันว่าจะแยกย้ายกันไปหากระเป๋า แต่พอกลับมาหาลูกชายของมัจจุราชขาวก็ปรากฏว่าเจ้านั่นกลายเป็นศพไปเสียแล้ว จากนั้นหนังก็เล่าย้อนไปเมื่อ 26 ปีก่อน เด็กชายเม็กซิกันคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับสร้อยหมาป่าจากแม่ก่อนที่แม่เขาจะตายไป ต่อมาเด็กชายคนนั้นก็เติบโตขึ้นและได้ใช้ชื่อว่า The Wolf เขานั้นเดินทางในสายมาเฟียจนไปเข้าตาเจ้าพ่อมาเฟียคนหนึ่งและได้รับเข้าแก๊ง ต่อมาเขาก็ตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่ง แถมดูเหมือนว่าการงานในแก๊งมาเฟียก็ยังไปได้สวย จนในที่สุด The Wolf ก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวที่เป็นที่รัก แต่แล้วงานแต่งที่ควรจะมีความสุขกลับกลายเป็นโศกนาฏกรรม เพราะเจ้าสาวและคนในงานต่างถูกวางยาจนตายกันไปหมดทำให้ The Wolf หมดอาลัยตายอยากและต้องการจะแก้แค้นคนที่ทำเรื่องนี้จึงเดินทางมาที่ญี่ปุ่นและได้เจอกับเต่าทอง และทั้งสองก็ได้เข้าต่อสู้กัน โดยที่ The Wolf อ้างว่าเต่าทองพังชีวิตของมัน ส่วนเต่าทองเองก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่สุดท้าย The Wolf ก็ปามีดใส่เต่าทอง แต่มีดดันกระเด็นกลับมาแทงตัว The Wolf ตายแบบงงๆ เต่าทองที่ยังงงว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น เลยพยายามเก็บข้าวของและจัดฉากให้ The Wolf นั่งดื่มเหล้าเพื่ออำพรางศพ ด้านมะนาวกับส้มเขียวหวานก็จัดฉากลูกชายของมัจจุราชขาวเช่นกัน จากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกันไปหากระเป๋า พอรถไฟถึงสถานีเต่าทองก็รีบวิ่งไปที่ประตู แต่ก็ได้เจอกับมะนาวที่ยืนถือปืนดักรออยู่ด้านหน้า ซึ่งเต่าทองก็ได้เคยเจอกับมะนาวในภารกิจเมื่อครั้งก่อน เขาเลยจำใจต้องวิ่งกลับไปหาทางออกอื่น แต่แล้วมาสคอตโมโมก้าก็มาขวางและพยายามแย่งกระเป๋าทำให้เต่าทองลงจากรถไม่ทัน เขาเลยกลับมาค้นตัว The Wolf ซึ่งก็ได้เจอกับโทรศัพท์เต่าทองเลยรีบโทรหามาเรียเพื่อรายงานสถานการณ์ว่าตอนนี้เขาได้ซ่อนกระเป๋าเอาไว้ และจะลงจากรถไฟที่สถานีหน้า ซึ่ง The Prince ก็บังเอิญได้ยินเรื่องที่เต่าทองพูดพอดี เต่าทองได้ถามถึงเรื่องราวของ The Wolf กับมาเรีย เธอเลยเล่าว่ามีครั้งหนึ่งที่เต่าทองทำภารกิจและได้เจอกับเจ้านั่นด้วย เต่าทองเลยจำได้ว่าเคยเจอกับ The Wolf ในงานแต่งของมัน แต่แล้วเต่าทองก็ได้เจอกับส้มเขียวหวานที่เดินอยู่ด้านหน้า เขาเลยไปแอบอยู่ที่ชั้นเก็บกระเป๋า ไม่นานนักมัจจุราชขาวก็โทรมาหาส้มเขียวหวานเพื่อรับฟังสถานการณ์ พอคุยกันเสร็จส้มเขียวหวานก็ได้เจอกับเต่าทองที่แอบอยู่ แต่ทั้งสองก็ไม่ได้มีอะไรกันมากและแยกย้ายกันไป จากนั้นส้มเขียวหวานก็ได้เจอกับ The Prince และยูอิจิ เขาเลยถามทั้งสองว่าเห็นกระเป๋าเอกสารสีเงินที่มีสติกเกอร์รถไฟติดอยู่บ้างไหม The Prince เลยตอบไปว่าเห็นชายสวมหมวกใส่ชุดสีเขียวถือไป นั่นทำให้ส้มเขียวหวานรู้ได้ทันทีเลยว่าชายที่เจอกันเมื่อกี้คือหัวขโมย เขาเลยเดินกลับไปหาเต่าทอง ส่วน The Prince ก็พายูอิจิเดินออกไป ทางด้านมะนาวก็นั่งอยู่กับศพลูกชายของมัจจุราชขาว ซึ่งก็ได้รับข้อความจากพี่ชายว่าให้จับตัวชายที่สวมชุดสีเขียวเอาไว้ทันใดนั้นเต่าทองก็โผล่มาและขู่มะนาว พร้อมทั้งเล่าเรื่องรำลึกความหลังครั้งแรกที่ได้เจอกัน แต่มะนาวก็จำเขาไม่ได้ ด้าน The Prince ก็ได้เดินไปหากระเป๋า ซึ่งเธอก็เจอมันอย่างง่ายดาย เต่าทองเจรจากับมะนาวว่าจะคืนกระเป๋าให้เพื่อแลกกับการที่พวกมะนาวจะไม่ฆ่าเขา และพอมะนาวเอากระเป๋าไปให้มัจจุราชขาว มันก็จะไม่ฆ่าทั้งสอง ซึ่งฟังดูมันก็แฟร์ดี แต่มะนาวไม่รับข้อเสนอนี้ เพราะเต่าทองดันฆ่าคนไป ซึ่งมะนาวหมายถึงลูกชายของมัจจุราชขาว ส่วนเต่าทองพอได้ยินดังนั้นก็คิดว่าเขานั้นฆ่าเดอะวูฟไป มะนาวเลยอธิบายว่าเขามองออกว่าเต่าทองนั้นมีแผนว่าจะหนีไปพร้อมกระเป๋า แล้วปล่อยให้พวกมะนาวโดนมัจจุราชขาวฆ่าตาย ที่มะนาวรู้เรื่องนี้ก็เพราะว่าเขานั้นดูการ์ตูนรถไฟโทมัสอยู่เป็นประจำ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มซัดหน้ากัน จนสุดท้ายเต่าทองก็ฟาดมะนาวจนสลบไป จากนั้นเขาก็ผสมยานอนหลับใส่ขวดน้ำของมัน แล้วนำปืนของมะนาวไปซ่อนก่อนที่จะกลับมาขโมยเอาโทรศัพท์ของมะนาวโทรหามาเรีย เพื่อรายงานว่าบนรถไฟมีคนตายอยู่อีกศพ ซึ่งมันเป็นลูกชายของมัจจุราชขาว ที่ตายเพราะโดนพิษแบบเดียวกันกับที่ใช้ในงานของดูฟระหว่างที่เล่าเรื่องเต่าทองก็เอาไม้กอล์ฟและกระเป๋ามาขวางประตูไม่ให้สองพี่น้องนั้นตามมาได้ แต่เต่าทองก็ดันทำงูพิษร้ายแรงหลุดออกมาจากกรง ส้มเขียวหวานก็เดินกลับมาเจอมะนาวที่นอนสลบอยู่ หลังรู้ว่าน้องยังไม่ตาย เขาก็เดินออกไปตามหาตัวเต่าทองต่อ ส่วนเต่าทองก็เดินไปเจอเจ้าหน้าที่บนรถไฟซึ่งเคยมีปัญหาเรื่องตั๋วกัน เต่าทองเลยไปคุยกับผู้โดยสารคนหนึ่ง ซึ่งเขาเสนอเงิน200เหรียญเพื่อแลกกับ
เล่นเซ็กส์ใช่ปะ
เสื้อผ้าของชายคนนั้น ส้มเขียวหวานก็พยายามเปิดประตูที่เต่าทองขวางเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้งูพิษเลื้อยออกไป จากนั้นส้มเขียวหวานก็ได้เจอกับเต่าทอง แต่นั่นคือผู้โดยสารที่เต่าทองแลกชุดกัน นั่นทำให้เต่าทองหนีจากส้มเขียวหวานไปได้อีกครั้ง ด้าน The Prince ก็พายูอิจิเข้าไปในห้องน้ำจากนั้นพ่อของยูอิจิก็โทรมายูอิจิเลยบอกพ่อไปตามตรงว่าเขามาทำอะไรและอยู่ที่ไหนเมื่อวางสาย The Prince ก็บังคับให้ยูอิจิหาทางเปิดกระเป๋าให้ได้แล้วเธอก็เดินออกไปด้านนอกส้มเขียวหวานกลับมาหามะนาวมะนาวในตอนนี้เลยเดาว่าเต่าทองอาจจะไม่ใช่คนที่ฆ่าลูกของมัจจุราชขาวแต่แล้วพวกของมัจจุราชขาวก็โทรเข้ามาบอกให้ทั้งสองลงจากรถไฟในสถานีหน้าพร้อมกับลูกชายของมัจจุราชขาวและกระเป๋าเมื่อถึงสถานีสองพี่น้องก็เล่นละครตบตาว่าทุกอย่างยังปกติดีทำให้ทั้งสองคนนั้นรอดมาได้เมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติสองพี่น้องก็แยกกันตามหาเต่าทองอีกครั้งซึ่งมะนาวก็ยังยืนยันว่าเต่าทองไม่ใช่คนที่ฆ่าลูกชายของมัจจุราชขาวและเดาว่าบนรถไฟต้องมีอะไรซ่อนอยู่อย่างแน่นอนก่อนจะแยกกันส้มเขียวหวานก็ได้ให้ปืนของเขากับน้องชายไว้เพื่อป้องกันตัวด้าน The Prince ก็เดินมาเจอศพของลูกชายมัจจุราชขาวซึ่งเธอก็ไม่ได้รู้สึกตกใจเลยสักนิดแถมยังถ่มน้ำลายรดหน้ามันอีกด้วยจากนั้นเธอก็เดินกลับไปหายูอิจิซึ่งเปิดกระเป๋าได้พอดีในกระเป๋านั้นมีเงินและทองอยู่เป็นจำนวนมากแต่ The Prince นั้นไม่สนของพวกนั้นเพราะเธอจะวางระเบิดไว้ด้านในแถมยังวางระเบิดไว้ที่ปืนของยูอิจิอีกด้วยเพราะเธอรู้ดีว่าไอ้มัจจุราชขาวต้องใช้ปืนนั่นยิงใส่ยูอิจิอย่างแน่นอนซึ่งมันจะระเบิดและฆ่ามัจจุราชขาวนี่คือแผนของ The Prince ที่จะส่งให้ยูอิจิไปทำเพื่อแลกกับการช่วยชีวิตของลูกชายของเขาวัตรุทางด้านเต่าทองก็มาหลบในห้องน้ำซึ่งเขาก็ได้ข้อมูลจากมาเรียเกี่ยวกับพิษว่านักฆ่าที่ใช้ชื่อว่าแตนสังหารสกัดพิษจากงูบูมสแลงซึ่งมันเคยใช้ในการฆ่าหมอคนหนึ่งอีกด้วยและถ้าใครได้รับพิษนั่นก็ต้องใช้ยาถอนพิษภายใน30วินาทีถึงจะรอดชีวิตพอรู้เรื่องเต่าทองก็จะไปบอกเรื่องนี้กับมะนาวและส้มเขียวหวานว่าให้พวกนั้นไปจัดการกับเจ้าแตนสังหารนั่นเองไม่นานนักส้มเขียวหวานก็มาเคาะประตูห้องน้ำซึ่งมันเดินตามสัญญาณ GPS มือถือของมะนาวมาแล้วทั้งสองก็ซัดหน้ากันแต่ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ขายของก็เดินเข้ามาเต่าทองเลยทำทีซื้อน้ำแต่บอกให้ส้มเขียวหวานจ่าย
น้ำขวดละ10 ปอนด์มึงแดกแต่มันเก็บตังค์กับกู
เมื่อเจ้าหน้าที่ขายของออกไปทั้งสองก็สู้กันต่อจนส้มเขียวหวานนั้นกำลังจะฆ่าเต่าทองแต่แล้วพวกมัจจุราชขาวก็โทรเข้ามาส้มเขียวหวานเลยต้องหยุดการต่อสู้เพื่อไปรับสายของพวกมันซึ่งเจ้าพวกนั้นก็บอกให้มะนาวกับส้มเขียวหวานลงมาจากรถไฟในสถานีหน้าพร้อมกระเป๋าส้มเขียวหวานที่รู้ว่าเต่าทองนั้นไม่ได้เป็นคนเลวร้ายเลยตกลงกันว่าให้ลงไปกับเขาแทนมะนาวเมื่อถึงสถานีทั้งสองก็ลงไปเจอกับพวกของมัจจุราชขาวซึ่งพวกนั้นก็เชื่อว่าทั้งสองเป็นพี่น้องกันจริงๆแต่พอจะกลับขึ้นรถไฟเต่าทองก็โชว์ว่าเขานั้นเปิดกระเป๋าไม่ได้แต่มันดันทำให้กระเป๋าเปิดโดยบังเอิญนั่นทำให้พวกมัจจุราชขาวรู้ได้ทันทีเลยว่าทั้งสองนั้นโกหกแต่โชคดีที่เต่าทองกับส้มเขียวหวานนั้นขึ้นรถไฟไปได้ก่อนด้านยูอิจิก็พยายามบอก The Prince ให้ปล่อยตัวลูกชายเขาไปเพราะยูอิจิยอมทำตามที่เธอสั่งทุกอย่างระหว่างนั้นมะนาวก็เดินมาถามว่าเห็นชายสวมชุดสีเขียวหรือกระเป๋าสีเงินบ้างไหม The Prince ก็ตอบไปว่าไม่เคยเห็นใครที่แต่งชุดแบบนั้นหรือกระเป๋าเอกสารสีเงินเลยมะนาวที่เหนื่อยจากการต่อสู้กับเต่าทองก็เริ่มดื่มน้ำในขวดที่เต่าทองผสมยานอนหลับและจับสังเกตได้ว่า The Prince นั้นรู้เรื่องกระเป๋ามากเกินไป ทำให้เขารู้ได้ทันทีเลยว่าทั้งสองคนเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด พอรถไฟถึงสถานีเต่าทองก็บอกที่ซ่อนกระเป๋าให้กับส้มเขียวหวานก่อนที่เขาจะลงรถไป แต่ส้มเขียวหวานนั้นไม่ยอมให้เขาลง เต่าทองเลยถีบส้มเขียวหวานลงจากรถก่อนที่ประตูจะปิด ส้มเขียวหวานเลยต้องหาทางกลับขึ้นรถใหม่ มะนาวที่อยู่กับยูอิจิและเดอะพรินซ์ก็กำลังหาว่าใครคือคนร้ายตัวจริง มะนาวเลยเลือกที่จะยิงยูอิจิเพราะเดอะพรินซ์ชี้ว่าเขาเป็นตัวร้าย จากนั้นมะนาวก็ได้สังเกตเห็นปืนในกระเป๋าเดอะพรินซ์เขารู้ได้ทันทีเลยว่ายายเด็กนี่เป็นดีเซลตัวร้ายที่แท้จริง มะนาวเลยจะยิงเธอ แต่ในจังหวะนั้นยานอนหลับก็เริ่มออกฤทธิ์ทำให้มะนาวสลบไป เดอะพรินซ์เลยใช้ปืนของมะนาวยิงเขาก่อนที่จะลากศพเข้าไปไว้ในห้องน้ำกับยูอิจิ ส่วนทางด้านเต่าทองที่อยู่ในรถก็เจอมือถือของยูอิจิโดยบังเอิญ ซึ่งพ่อของยูอิจิก็โทรเข้ามาพอดี เต่าทองเลยรับสายและบอกว่ายูอิจิคงทำมือถือหายให้ไปรับที่สถานี จากนั้นเต่าทองก็กลับไปเอากระเป๋าที่ซ่อนไว้และได้ไปค้นตัวเดอะวูฟซึ่งก็ได้เจอรูปของแตนสังหารนักฆ่าที่วางยาในงานแต่งของมัน แล้วหนังก็ตัดไปเล่าเรื่องเมื่อ 47 นาทีก่อน แตนสังหารได้ฆ่าลูกของมัจจุราชขาวโดยแฝงตัวในชุดมัสคอตโมโมกาและในตอนนี้แตนสังหารได้ปลอมตัวเป็นพนักงานขายของมายืนอยู่ตรงหน้าเต่าทองแล้ว เธอเข้าต่อสู้กับเต่าทองในทันทีเพราะเต่าทองทำงูของเธอหาย ซึ่งแตนสังหารก็สามารถฉีดพิษเข้าที่มือของเต่าทองได้ แต่เต่าทองก็รีบดึงเข็มพิษออกแล้วฉีดพิษใส่เธอด้วยเช่นกัน นั่นทำให้แตนสังหารต้องรีบฉีดเซรุ่มต้านพิษ แต่เต่าทองก็แย่งเซรุ่มนั่นมาฉีดเข้าที่ตัวเขาก่อน ส่งผลให้แตนสังหารนั้นต้องตายไปอย่างน่าสังเวช ส้มเขียวหวานที่หาทางเข้ามาในรถไฟได้ก็เดินมาเจอรอยเลือด เขาเลยเดินตามมันไป ซึ่งก็ได้เจอศพของมะนาวที่ถูกซ่อนไว้ในห้องน้ำ นั่นทำให้มะนาวเสียใจมากๆที่น้องเขาตาย ส้มเขียวหวานเลยถอดเอาสร้อยของเขาให้น้องไป พร้อมกับเอาปืนและออกไล่ล่าคนที่ฆ่ามะนาว ด้านเต่าทองก็รายงานสถานการณ์ให้กับมาเรียรู้ ซึ่งเธอก็แนะนำว่าให้เขาลงจากรถไฟในทันที ส้มเขียวหวานที่อดอะไรตายอยากก็บอกความจริงกับมัจจุราชขาว ซึ่งเขาไม่สนใจเลยสักนิดว่ามันจะทำอะไรกับเขา มัจจุราชขาวเลยคิดจะส่งคนขึ้นมาฆ่าเขาบนรถไฟ เพราะตอนนี้ไม่มีใครอยู่บนรถไฟแล้ว จากนั้นส้มเขียวหวานก็ได้เจอกับ The Prince เธอตีเนียนว่าเธอโดนเต่าทองจับตัว และเต่าทองเป็นคนที่ฆ่ามะนาวกับยูอิจิ ซึ่งส้มเขียวหวานก็เชื่อเธอ แต่ก่อนที่ทั้งสองจะแยกกัน ส้มเขียวหวานก็ได้เจอกับสติ๊กเกอร์ดีเซล ตัวร้ายในการ์ตูนรถไฟโทมัส เขารู้ได้ทันทีเลยว่ามะนาวได้ทิ้งเบาะแสว่ายายเด็กนี่เป็นตัวร้าย ส้มเขียวหวานเลยจะยิงเธอ แต่แล้วเต่าทองก็เดินเข้ามาพอดี ทั้งสองเลยต่อสู้กัน นั่นทำให้ปืนลั่นเข้าที่คอของส้มเขียวหวาน ซึ่งในนาทีสุดท้ายของชีวิต ส้มเขียวหวานก็พยายามบอกว่า The Prince เป็นตัวร้าย แต่เต่าทองก็ไม่เชื่อ พอรถถึงสถานี พ่อของยูอิจิก็มารอขึ้นรถไฟ ส่วนเต่าทองกับ The Prince ก็จะลงจากรถ แต่ The Prince ก็ทำทีว่ากระเป๋าเธอติด นั่นทำให้เต่าทองต้องจำใจกลับขึ้นมาบนรถไฟอีกครั้ง ต่อมาพ่อของยูอิจิก็ได้เดินมาหาทั้งสอง ซึ่งเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่า The Prince เป็นคนที่ทำร้ายวัตลุหลานชายของเขา เต่าทองเลยจะย้ายไปนั่งที่อื่น แต่แล้วงูพิษก็โผล่มากัดที่แขนของเขาทำให้เต่าทองต้องวิ่งไปเอางูพิษทิ้งในห้องน้ำจากนั้นพ่อของยูอิจิก็ได้พูดคุยกับ The Prince เพื่อถามว่าลูกชายของเขาอยู่ที่ไหน พร้อมทั้งค้นกระเป๋าของเธอไปด้วย ซึ่งก็ได้เจอกับโทรศัพท์ที่กำลังมีสายเรียกเข้ามา แต่ก็ไม่มีใครรับ The Prince เลยบอกแผนของเธอว่าจะหลอกใช้ยูอิจิให้ไปฆ่ามัจจุราชขาวให้ โดยใช้วัตรุเป็นตัวประกัน และในตอนนี้ยูอิจิก็ถูกยิงอยู่ในห้องน้ำส่วนวัตรุก็คงไม่รอด เพราะคนของเธอคงฆ่าน้องไปแล้วพ่อของยูอิจิเลยบอกว่าเขาส่งคนไปคุ้มกันวัตรุแล้ว นั่นทำให้แผนของ The Prince พังไม่เป็นท่าทำให้เธอต้องไปฆ่าไอ้มัจจุราชขาวด้วยตัวเอง จากนั้นพ่อของยูอิจิก็ได้เดินไปพูดคุยกับเต่าทอง และบอกเขาว่า The Prince จะหลอกใช้เขาให้ไปฆ่าไอ้มัจจุราชขาว และพ่อของยูอิจิยังเล่าเรื่องราวในอดีตของเขาให้ฟัง ว่าตอนที่เขาหนุ่มๆเขาเคยคิดจะทุ่มเททุกอย่างที่มีให้กับครอบครัวแถมการทำงานในแก๊งยากุซ่าของมินิกิชิก็กำลังไปได้สวย จนวันหนึ่งมัจจุราชขาวก็เข้ามา และหลังจากที่มันยึดอำนาจจากมินิกิชิไป เมียของเขาก็ถูกฆ่าเหลือเพียงยูอิจิที่แอบหลบซ่อนตัวเอาชีวิตรอดมาได้ หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น พ่อของยูอิจิก็แอบหลบซ่อนตัวและศึกษาวิธีในการฆ่ามัจจุราชขาว โดยที่ไม่ให้ยูอิจิต้องมาเสี่ยงด้วย เมื่อเล่าจบพ่อของยูอิจิก็วางแผนให้เต่าทองพายูอิจิลงจากรถไฟไป ส่วนเขาจะไปจัดการกับพวกมัจจุราชขาวด้วยตัวคนเดียว แล้วทั้งสองก็ไปหายูอิจิที่นอนอยู่ในห้องน้ำแต่อยู่ๆมะนาวที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอย่างหน้าตาเฉย เพราะเขานั้นใส่ชุดเกราะป้องกันกระสุนอยู่นั่นเอง จากนั้นมะนาวก็ไปหาส้มเขียวหวานที่ตายไป นั่นทำให้เขาเศร้าและเสียใจเอามากๆ ต่อมาทั้ง4คนก็ได้มาวางแผนกันเพื่อจัดการกับพวกมัจจุราชขาวที่กำลังจะขึ้นมาบนรถไฟ ยูอิจินั้นเสนอตัวจะไปสกัดพวกมัจจุราชขาวที่ท้ายขบวน ส่วนมะนาวก็จะไปที่ห้องควบคุมเพื่อเดินรถพาทุกคนหนี เต่าทองเองก็เสนอตัวจะไปถ่วงเวลาพวกมัจจุราชขาวที่อยู่ด้านนอกรถไฟ เมื่อรถถึงสถานีมัจจุราชขาวก็เดินขึ้นมา ซึ่งก็ได้เจอกับ The Prince ที่รออยู่ เธอยกปืนขึ้นจะยิงมันในทันที แต่เธอก็ถูกแย่งปืนไปง่ายๆ แล้วมัจจุราชขาวก็เล็งปืนใส่เธอ แต่มันก็ไม่ยิง เพราะแท้จริงแล้ว The Prince คือลูกสาวของมันนั่นเอง แล้วมัจจุราชขาวก็เดินไปหาเต่าทองที่อยู่ด้านนอกพร้อมกระเป๋า ในขณะที่คนของมัจจุราชขาวกำลังเปิดกระเป๋า พวกมันบางส่วนก็ขึ้นมาบนรถไฟ เต่าทองนั้นได้ถามถึงคนที่ว่าจ้างนักฆ่าทุกคนให้ขึ้นมาบนรถไฟขบวนนี้ ว่าใช่แกใช่ไหมมัจจุราชขาว ซึ่งมันก็ตอบว่าใช่และอธิบายต่ออีกด้วยว่าเพราะนักฆ่าเหล่านี้คือต้นเหตุที่ทำให้เมียสุดที่รักของมันต้องตาย เนื่องจากทุกคนพยายามจะฆ่ามัจจุราชขาว แต่เรื่องที่ซวยคือเต่าทองนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะเขาเพียงแค่มาทำงานแทนคาเวอร์ นักฆ่าที่ขับรถชนเมียของมัจจุราชขาว ซึ่งมันก็เข้าใจผิดว่าเต่าทองคือคาเวอร์นั่นเอง ในขณะที่มัจจุราชขาวจะยิงเต่าทอง ระเบิดในกระเป๋าก็ทำงานทำให้ทุกคนที่อยู่นอกรถไฟกระเด็นเข้าไปในขบวน ส่วนด้านในยูอิจิกับพ่อก็เปิดฉากสู้กับพวกลูกน้องของมัจจุราชขาวอย่างดุเดือดเลือดพล่านมะนาวเองก็เดินรถไฟให้วิ่งออกไปไม่นานนักพ่อของยูอิจิก็ได้เจอกับมัจจุราชขาวทั้งสองพูดรำลึกถึงเรื่องในอดีตกันเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าซัดกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านในเวลาต่อมาก็เกิดปัญหามะนาวนั้นไม่สามารถอยู่รถไฟได้เขาเลยให้เต่าทองหาทางอยู่รถไฟส่วนเขาจะไปบวกกับพวกลูกน้องของมัจจุราชขาวที่เข้ามาขวางแต่เต่าทองก็ไม่สามารถอยู่รถไฟได้มะนาวที่ได้รับบาดเจ็บเลยเสียสละตัวเองลากลูกน้องของมัจจุราชขาวตกจากรถไฟส่วนเต่าทองก็ไปหาทางอยู่รถไฟต่อซึ่งเขาก็สามารถเปิดใช้งานเบรกรถไฟได้นั่นทำให้พ่อของยูอิจิได้จังหวะเข้าเล่นงานมัจจุราชขาวจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่รถไฟก็วิ่งทะลุออกนอกรางไปจนขบวนพังเสียหายไม่เป็นท่าเต่าทองนั้นโชคดีที่รอดชีวิตมาได้แต่ก็ต้องมาเจอกับมัจจุราชขาวที่ยังไม่ตายด้วยเช่นกันมันเลยจะฆ่าเขาโดยการใช้ปืนของ The Prince แน่นอนว่าพอมันลั่นไกปืนก็ระเบิดใส่หน้ามันตายไปต่อหน้าต่อตาของยูอิจิและพ่อที่รอดตายจากขบวนรถไฟด้วยเช่นกันต่อมา The Prince ก็โผล่มาพร้อมปืนและคิดจะฆ่าทั้ง3คนแต่เธอก็ถูกรถขนส้มชนตายไปแบบงงเมื่อเรื่องราวสงบยูอิจิกับพ่อก็กล่าวลาเต่าทองไม่นานนักมาเรียก็ขับรถมารับเขานั่นทำให้เต่าทองซาบซึ้งเป็นอย่างมาก10 นาทีก่อนมะนาวที่ตกรถไฟไปเขาก็ไปปล้นรถขนส้มเขียวหวานแล้วขับมาชน The Prince เพื่อแก้แค้นให้กับพี่ชายได้สำเร็จแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างครับกับสปอยหนังเรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามจนทำให้เรามีผู้ติดตามครบ 10,000 คนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ